สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดละหารไร่นะครับนะครับ มากราบไหว้ บารมีหลวงปู่ทิมครับผมอยู่ที่วัดละหารไร่ จังหวัดระยองครับพี่น้องเออ ครับพี่น้อง ครับ เรามาด้วยกัน เยอะเลยนะครับนี่ครับ คนมาหลายหลายครับวันนี้ครับ นี่ พี่นาวา พี่พิมพ์ไหม ไม่เห็นหน้าเลย เห็นหน้าก่อน เอ เอว่า น้องพิมพ์ ฮะเดี๋ยวไปดูในช่อง YouTube นะนี่เกล ไปดูในช่อง YouTube นะเอาลุงต้นจะไปลงนะยิ้มสวยๆเลย เอาหันหน้ามาสี่สาวนี่เร็วหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่สี่สาวนี่ หันหน้ามาสี่สาวเร็วเอาจูงมือด้วย จูงมือด้วยสี่คนเนี่ยเอามาเข้ามา อ่า โอเคมาหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง เอวาตรงๆลูกหนึ่งสอง โอเค แล้วจะทำใส่รูปหน้าปกให้ครับ ฮะอะไรนะ หนูเพิ่งตื่นอันนี้ตื่นยัง <laughs> วันนี้ช่วงปิดเทอมครับพี่น้อง คนกะทิมาไหว้ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป บูชา บูชาดอกไม้ก่อน ครับ เอาคนละชุด ฮะ ได้ยังได้ยัง เอาดอกไม้ยัง ครับ เอ็งเอาดอกไม้ยัง ฮะ เอา
สาม ธูปสามดอกเอ้ย
อันนี้ ทำบุญ หยอดตู้เลยนะครับ หยอดตู้เลย อ่า
มาได้ไหม
ได้ยัง เองเจอไม่พ่อหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังมา บูชาดอกไม้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ทิมข้างบนครับ ได้ทองยังลูกเอาทองทองได้ยัง ได้แล้วเอาไปปิดทองข้างบนเอวาได้ยังลูก ได้ยังให้เอาให้พ่อด้วย มา
ได้แล้วบอก
อันนี้คือ ดอกไม้แล้วก็ แล้วก็ทองใช่ไหมเนี่ย ได้ ธูปแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ทองนะครับเข้าที่ มา ไปจุดตานนท์ครับ วันนี้เรามาไหว้สักการะหลวงปู่ทิมครับนะครับทีมงาน พี่เกล
เอา
พี่กีตาร์น้องนาวาลุงบอยนะครับ ทำไมวันนี้แม่สวยจังเลยวะ อืม เอมามาจุดนี้ลูก จุดเทียนกันแล้วนี่มาฝั่งนี้ก็ได้ อืม อ่าพี่พิมพ์มาจุดฝั่งเดียวกันเนี่ยกับพี่วานี่
ไม่ต้องให้มันติดก็ได้เห็นไหม
นี่มา ครับอันนี้คือ คำกล่าวบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับนะครับท่านครับ มาไหว้ครับ พี่บอยพี่เจี๊ยบนะครับครั้งนี้
ว่าได้ยัง
น้องเกดจุดจุดธูปยังลูก น้องเกด ได้ยังลูก
ได้ยัง ว้ายดับ
ไป แล้วจะไปไหว้ ข้างบนต่อนะครับตอนนี้เขาจุด ดอกไม้ก่อน จุดธูปก่อน ได้ยังลูก
ติดแล้วจ้า
ติดแล้ว
เอา เอาเข้าไป เร็ว
ครับ
มันไม่ได้
อืม
ของเอวาติดแล้วนี่ลูก
ได้ยังไปนั่งไหว้ขอพร ด้านโน้นนะลูกไป เอวาไปนั่งกับแม่ไปลูก นาวาติดยัง อืม
เยี่ยมแล้ว
เทียนเอาตั้งนี่ลูก เทียนเอาตั้งนี่เลย
เอามาจุดเทียนก่อน
มาเทียน จุดจุดเทียนแล้วก็ตั้งไว้นี่เออ
ไม่กล้าเอาเข้าไป ไม่กล้า
บ้าขึ้นข้างบนไหม <laughs> เออ
ไปมาแล้วลงมาเมื่อกี้นะ
อ๋อ พี่เกลไปข้างบนไหมลูก ไปข้างบนไหม
ค่ะ
เงยขา <laughs> ไปไหว้ปู่ข้างบนครับ
อันนี้คือตัวน้อยฮะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
มันจะตกอย่าเข้ามาอีก
อ่ะหนึ่งสอง
ยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไปขึ้นไปลูกขึ้นไป
สี่สาว ครับ จะขึ้นไป ไม่ต้องไม่ต้องถอดรองเท้าบ่ไป มันร้อนใส่ขึ้นไปเลยลูกไป โอ้เก่งมากเลยเนาะเด็กๆเอา กีตาร์ไป เอา หมดแล้วครับ เดินขึ้นไปข้างบนครับ
ตัวน้อยๆระวังเด้อ
โอ้เอวาไม่จับเลยเหรอ อ๋อถึงแล้วครับ เหนื่อยนิดนึง โอ้ครับ ของปูใหญ่ครับ ของปูทิม วัดละหารไร่ครับพี่น้อง มาอย่างลูก นั่งลงลูกนั่งลงเลย สูงนะครับ เออ ครับมีคนกันหลายอยู่ ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่งไหว้เด้อ
สูงมาก